อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า กับคุณครูรออีซะห์ สำยา ในคาบนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ลักษณะทางกายภาพของภาคตะวันตกและภาคใต้นะคะ ซึ่งจะเป็นสองภาคสุดท้ายนะคะ ที่เราจะได้เรียนรู้หลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ทั้งสี่ภาคนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในคาบนี้นะคะ นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะทางกายภาพของภาคตะวันตกและภาคใต้ได้นั่นเอง เรามาดูภาคตะวันตกกันนะคะ อ่า ภาคตะวันตกก็คือจะประกอบไปด้วยพื้นที่ทั้งหมด ห้า จังหวัดนั่นเองนะคะ จะมีพื้นที่อยู่ประมาณ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางกิโลเมตรนะคะ พื้นที่ ห้า จังหวัดก็จะมีจังหวัดอะไรบ้างคะ ก็คือจังหวัดตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันตกกันบ้างนะคะ ลักษณะภูมิประเทศนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาสลับกับหุบเขานะคะ ที่ค่อนข้างชันและแคบกว่าหุบเขาของภาคเหนือนะคะ เนื่องจากการกัดเซาะของแม่น้ำลำธาร มีภูมิประเทศคล้ายภาคเหนือนะคะ จะแบ่งได้ก็คือเขตเทือกเขา ก็จะได้แก่เทือกเขาธนนธงชัย เป็นแนวแบ่งเขตระหว่างไทยกับพม่า จากจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปจนถึงจังหวัดตากนะคะ ในส่วนของที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยที่ราบลุ่มแม่น้ำปิงในจังหวัดตากนะคะ ที่ราบลุ่มแม่น้ำกลองในจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรี ที่ราบลุ่มแม่น้ำเพชรบุรีในจังหวัดเพชรบุรีนะคะ และที่ราบลุ่มแม่น้ำปราณบุรีในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะคะ ในส่วนที่เป็นชายฝั่งทะเลนะคะ จะเป็นแนวยาวจากจังหวัดเพชรบุรีไปจนถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนใหญ่จะเป็นหาดโคลนและหาดทรายปนโคลนนะคะ เพราะมีแม่น้ำไหลลงสู่ทะเลหลายแห่งนั่นเอง ต่อไปนะคะ เรามาดูฤดูกาลของภาคตะวันตกกันบ้างนะคะ ภาคตะวันตกก็จะมีอยู่สามฤดูนะคะ ได้แก่ฤดูฝน ฤดูหนาว และฤดูร้อนนะคะ มีอากาศร้อนชื้นสลับกับฤดูแล้งนะคะ มีฝนตกน้อยกว่าภูมิภาคอื่นๆ เนื่องจากมีภูเขาสูงกั้นนะคะ จึงเป็นพื้นที่อับฝน และอุณหภูมิในฤดูร้อนก็จะร้อนจัด ถ้าถึงฤดูหนาวก็จะหนาวจัดนะคะ กลางวันอุณหภูมิสูงและกลางคืนอุณหภูมิจะต่ำมาก ทำให้เกิดความแตกต่างกันมาก เนื่องจากว่าอยู่ในหุบเขานั่นเองนะคะ เรามาดูทรัพยากรธรรมชาติในภาคตะวันตกกันบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่าลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันตกนะคะ คล้ายกับภาคเหนือนะคะ จะมีทิวเขาสูงวางตัวในแนวเหนือใต้ อยู่ทางด้านตะวันตก ถัดจากทิวเขาจะเป็นพื้นที่ราบและพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ ซึ่งพื้นที่จะลาดเอียงไปทางตะวันออกของภูมิภาคสู่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยนั่นเอง จึงทำให้แนวทิวเขาเป็นต้นน้ำของแม่น้ำสายหลักนะคะ ได้แก่แม่น้ำแควใหญ่ที่มีต้นน้ำจากทิวเขาถนนธงชัย แม่น้ำแควน้อยนะคะ ที่มีต้นน้ำจากทิวเขาตะนาวศรี ซึ่งแม่น้ำทั้งสองสายไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำแม่กลองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีแม่น้ำเพชรบุรี แม่น้ำปราจีนบุรีนะคะ และจากทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายจึงทำให้มีสถานที่สำคัญนะคะทางธรรมชาติ อย่างเช่นนะคะ น้ำตกทีโลซู น้ำตกไซโยกนะคะ น้ำตกเอราวัณ บริเวณที่เป็นยอดเขานะคะ อย่างเช่นดอยสอยมาลัยนะคะ เขาช้างเผือก เขาสามร้อยยอดนะคะ ส่วนบริเวณที่เป็นถ้ำนะคะ อย่างเช่นถ้ำแม่อุสุ ถ้ำทานลอดนะคะ ถ้ำเขางูเป็นต้นนะคะ ส่วนแร่ที่พบนะคะ ก็จะมีดีบุกนะคะ ทอง ฟลูออไรด์ ถ่านหิน เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสถานที่สำคัญของภาคตะวันตกกันบ้างนะคะ ซึ่งในภาพนี้นะคะ ที่คุณครูนำมายกตัวอย่างนะคะ ภาพแรกก็จะเป็นภาพน้ำตกทีโลซูนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำตกนี้เป็นน้ำตกที่สวยงามมากนะคะ น้ำตกทีโลซูจะอยู่ในจังหวัดตากนั่นเองนะคะ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ จะมีต้นน้ำมาจากผืนป่าอุ้มผางนั่นเองนะคะ สวยงามมากเลย ซึ่งน้ำตกนี้ก็จะมีหลายชั้นนะคะ ไหลลงมานะคะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นภาพเขื่อนภูมิพลนะคะ ก็จะอยู่ที่จังหวัดตากเช่นกันนะคะ เขื่อนนี้นะคะสร้างขึ้นกั้นแม่น้ำปิงที่ไหลมาจากภาคเหนือนะคะ เพื่อช่วยผลิตกระแสไฟฟ้า และบริหารจัดการน้ำสำหรับพื้นที่หลายจังหวัดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสถานที่สำคัญของภาคตะวันตกนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูภาคสุดท้ายนะคะ ก็คือภาคใต้บ้านเรานั่นเองนะคะอ่านะคะ ภาคใต้บ้านเราก็จะมีพื้นที่นะคะประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตรนะคะ จะประกอบไปด้วยพื้นที่ทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดนั่นเองนะคะ ก็จะมีจังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง พัทลุง สงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนั่นเองนะคะ เรามาดูลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้กันบ้างนะคะ ภาคใต้จะมีลักษณะภูมิประเทศเป็นคาบสมุทรนะคะ มีแนวทิวเขาสูงอยู่ทางตะวันตกตอนกลางและตอนใต้ของภาคนั่นเองนะคะ ในส่วนของทิวเขานะคะก็จะประกอบด้วยทิวเขาตะนาวศรี ทิวเขาภูเก็ตนะคะ ทิวเขานครศรีธรรมราช และทิวเขาสันกาลาคีรีนะคะ เป็นพรมแดนกั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียนั่นเองนะคะ ในส่วนของที่ราบชายฝั่งนะคะ ภาคใต้ก็จะมีที่ราบชายฝั่งทะเล เป็นที่ราบแคบๆอยู่ทั้งสองด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ราบด้านอ่าวไทย มีบริเวณกว้างกว่าที่ราบด้านทะเลอันดามัน เนื่องจากชายฝั่งยกตัวนะคะ จึงเป็นทะเลตื้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของชายฝั่งทะเลนะคะ ภาคใต้จะมีชายฝั่งทะเลที่ยาวมาก ชายฝั่งด้านอ่าวไทยจะมีแนวที่ค่อนข้างเรียบตรง มีบริเวณน้ำตื้นกว้างนะคะ มีเกาะที่สำคัญอย่างเช่น เกาะพะงัน เกาะสมุย หมู่เกาะอ่างทองนะคะ ส่วนด้านทะเลอันดามันนะคะ ชายฝั่งจะมีลักษณะเว้าแหว่ง มีเกาะที่สำคัญอย่างเช่นเกาะภูเก็ตนะคะ เกาะตารุเตา เกาะลันตา หมู่เกาะสุรินทร์ เป็นต้นนะคะ ในส่วนของจังหวัดนะคะ ที่ไม่มีอาณาเขตติดต่อกับทะเลภายนอกนะคะ ก็จะมีจังหวัดพัทลุง และจังหวัดยะลานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูฤดูกาลของภาคใต้กันบ้างนะคะ ภาคใต้ก็จะมีอยู่สองฤดูนะคะ ได้แก่ฤดูฝนและฤดูร้อนนะคะ ฤดูฝนหรือฤดูมรสุมนะคะ ส่วนฤดูร้อนหรือจะเรียกว่าฤดูท่องเที่ยวนะคะ โดยฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย ฤดูร้อนจะอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนกันยายนนะคะ ส่วนฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งทะเลอันดามันนะคะ ฤดูร้อนจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงเดือนเมษายนนั่นเองนะคะ เรามาดูทรัพยากรธรรมชาติในภาคใต้กันบ้างนะคะ ภาคใต้ก็จะมีลักษณะทางกายภาพที่เด่นชัดก็คือจะมีพื้นที่เป็นคาบสมุทรนะคะ ขนาบด้วยทะเลทั้งสองฝั่ง มีทิวเขาอยู่ทางด้านตะวันตกและตอนกลางของภาค โดยจะมีพื้นที่ราบแคบๆตามแนวชายฝั่งนะคะ จากการที่มีสภาพพื้นที่เป็นคาบสมุทรทำให้ภาคใต้มีฝนตกชุกและได้รับความชื้นจากทะเลนะคะ ส่งผลให้สภาพป่าไม้ที่พบภายในภูมิภาคจะมีลักษณะเป็นป่าไม้ไม่ผลัดใบนะคะ ป่าดิบกระจายอยู่ทั่วไปโดยเฉพาะแถบทิวเขา เกิดเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารและกลายเป็นแม่น้ำสายสำคัญต่างๆในภูมิภาค เช่นแม่น้ำตาปีนะคะ มีต้นน้ำจากทิวเขานครศรีธรรมราช แม่น้ำปัตตานี แม่น้ำโกลก และแม่น้ำสายบุรี ซึ่งมีต้นน้ำมาจากทิวเขาสันกาลาคีรีนั่นเองนะคะ ส่วนแร่ที่พบในภูมิภาคนี้นะคะ ก็จะมีแร่ดีบุกนะคะ ฟลูออไรด์ ถ่านหิน เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสถานที่สำคัญของภาคใต้กันบ้างนะคะ ซึ่งภาพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างในคาบนี้นะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนก็เคยไปมาแล้วนะคะ ก็คือภาพอะไรคะ ภาพแรกจะเป็นภาพสะพานติณสูลานนท์นะคะ ซึ่งจะอยู่ที่จังหวัดสงขลานั่นเองนะคะ สะพานนี้จะมีความยาวนะคะ สองพันหกร้อยสี่สิบ เมตรนะคะ สร้างข้ามทะเลสาบสงขลาผ่านทางเกาะยอ ช่วยให้การเดินทางข้ามทะเลสาบนะคะ จะมีความสะดวกรวดเร็วนั่นเองนะคะ อ่า จะมีทัศนียภาพที่สวยงามนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนก็เคยไปนะคะ ที่สะพานนี้ ต่อไปนะคะ เรามาดูภาพที่สองนะคะ ก็จะเป็นภาพนะคะ เขาตาปูหรือเขาตะปูนั่นเองนะคะ จะอยู่ที่จังหวัดพังงานะคะ จะเป็นเขาหินปูนขนาดเล็กนะคะ จะเห็นได้ว่ามีความสวยงามนะคะ เกิดจากน้ำทะเลกัดเซาะฐานจนคอดกิ่วนะคะ ซึ่งจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดพังงานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสถานที่สำคัญนะคะ ของภาคใต้บ้านเรานั่นเองนะคะ สรุปแล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ไปหมดแล้วนะคะ ในด้านของลักษณะทางกายภาพของภูมิภาคต่างๆนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย หก ภูมิภาคที่เราได้เรียนมาแล้วนะคะ ก็จะมีภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตกนะคะ ภาคกลาง และภาคใต้นั่นเองนะคะ สำหรับลักษณะทางกายภาพของแต่ละภูมิภาคนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ตัวอย่างเช่น ภาคเหนือนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นทิวเขานะคะ ส่วนภาคใต้บ้านเราก็จะมีลักษณะเป็นคาบสมุทรนะคะ จะมีทะเลขนาบอยู่ทั้งสองด้านนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็คือ ลักษณะทางกายภาพของภูมิภาคต่างๆนั่นเองนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้า อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์